รัฐบาลหนุนอุตสาหกรรมชีวภาพ ดันไทยขึ้นแท่นศูนย์กลางอาเซียน สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งการติดตามด้วยนะคะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยรัฐบาลเร่งขับเคลื่อน อุตสาหกรรมชีวภาพ ให้ไทยเป็นศูนย์กลางแห่งอาเซียน มีผลิตภัณฑ์เป้าหมายคือ พลาสติกชีวภาพ เคมีชีวภาพ และชีวเภสัชภัณฑ์ สอดรับวาระแห่งชาติโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่ใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มาเสริมสร้างจุดแข็งของประเทศ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และยั่งยืน ทั้งนี้ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม หรือ สสอ ประมาณการว่าอุตสาหกรรมชีวภาพจะขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ค่าเฉลี่ยของตลาดเติบโตอยู่ที่ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จากรายงานความก้าวหน้าของมาตรการพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพของไทย ปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จัดทำโดยกระทรวงอุตสาหกรรม เสนอต่อครม.เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ชี้ให้เห็นถึงความพร้อมของประเทศในการผลักดันให้เป็นผู้นำอุตสาหกรรมชีวภาพครบวงจรในอาเซียนนะคะ เนื่องจากเป็นหนึ่งในจำนวนไม่กี่ประเทศในโลกที่มีศักยภาพด้านวัตถุดิบจากสินค้าเกษตร โดยเป็นผู้ส่งออกมันสำปะหลังและน้ำตาลอันดับต้นๆของโลกนะคะ มีฐานการผลิตผลิตภัณฑ์ชีวภาพ เช่น กรดแลคติก สารให้ความหวาน และพลาสติกชีวภาพ และเป็นผู้นำการผลิตและการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพในอาเซียนนะคะ ซึ่งนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รมว.อุตสาหกรรม ได้ให้ข้อมูลว่า หากภาคเอกชนดำเนินโครงการต่างๆ ได้ตามแผน จะเกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้เพิ่มขึ้นอีกกว่า หนึ่งจุดสี่เก้า แสนล้านบาทนะคะ ช่วยอุดหนุน จี ดี พี ของประเทศให้โตเพิ่มขึ้น และยังก่อให้เกิดประโยชน์ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม สร้างงาน สร้างรายได้ ให้แก่เกษตรกรและแรงงานได้หลายพื้นที่อีกด้วยค่ะ เบื้องต้นนะคะ ได้กำหนดพื้นที่เป้าหมายไว้คือ เขตระเบียงเศรษฐกิจ ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนกลาง และภาคเหนือตอนล่างค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แผนการก่อสร้างโรงงานของภาคเอกชน มีบางส่วนถูกกระทบเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ก็ยังมีการลงทุนหลายโครงการที่อยู่ระหว่างการขับเคลื่อน อาทิ หนึ่ง โครงการผลิตโพลิเมอร์ชีวภาพชนิดโพลีแลคติกแอซิด ที่จังหวัดนครสวรรค์ สอง โครงการไบโอฮับเอเชีย จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งมีนักลงทุนหลายรายจากต่างประเทศที่สนใจร่วมลงทุนในโครงการ เช่น เนเธอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา แคนาดา เยอรมนี สหราชอาณาจักร จีน ฝรั่งเศส สาม โครงการลพบุรีไบโอคอมแพค จังหวัดลพบุรี อยู่ระหว่างออกแบบโครงการและเจรจากับนักลงทุนที่สนใจนะคะ สำหรับมาตรการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ ทางคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ได้กำหนดสิทธิประโยชน์การยกเว้นภาษีเงินได้ นิติบุคคลเป็นระยะเวลา แปดถึงสิบสาม ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับประเภทกิจการและคุณค่าของโครงการ รวมถึงสิทธิและประโยชน์อื่นๆ อาทิ ยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักร ยกเว้นอากรขาเข้าของที่นำเข้ามาใช้ในการวิจัยและพัฒนานะคะ ขณะเดียวกันนะคะ รัฐบาลยังได้สร้างแรงจูงใจเพื่อเพิ่มความต้องการการใช้พลาสติกย่อยสลายทางชีวภาพ โดยสสอ ได้ออกใบรับรองผลิตภัณฑ์พลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพที่ผ่านหลักเกณฑ์แก่ผู้ผลิต รวมทั้ง สสอ และกระทรวงการคลัง อยู่ระหว่างการพิจารณาขยายระยะเวลามาตรการกระตุ้นการใช้พลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพออกไปอีกระยะหนึ่ง ซึ่งมาตรการนี้จะจูงใจให้ร้านค้าเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์พลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ปีละไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการบริโภคผลิตภัณฑ์พลาสติกชนิดสิ้นเปลืองทั้งหมดได้แก่ ถุงหูหิ้ว ถุงขยะ แก้วพลาสติก ช้อนส้อม มีดพลาสติก หลอดพลาสติก และภาชนะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวนะคะ อุตสาหกรรมชีวภาพถือเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่ประเทศไทย มีศักยภาพด้านการผลิตจากการเป็นแหล่งวัตถุดิบทางชีวภาพที่หลากหลายนำมาแปรรูปด้วยเทคโนโลยี ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าแก่สินค้าเกษตรได้หลายเท่า หรืออาจมากกว่าร้อยเท่า อุตสาหกรรมนี้กำลังเติบโตตามแนวโน้มความต้องการของตลาดโลก ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาในภาคการเกษตรที่เชื่อมโยงสู่ภาคอุตสาหกรรม เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้แก่เกษตรกรไทย และเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศในระยะต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณข่าวสารที่มาจากหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ